ไอประตูโมยูใช่ป่อืมเว้ยบักหลาย่านคนดอกเนาะผู้อ่ะผู้อย่างนี้นะบางงาก็โวยบัดฉันเราย่านคอยบัดเวียดก็เราย่านคอยฉันบัดบุญกับพุ่นงัวไอเอาในเด้อบัดฉันเอาตู้กับพุ่นปุ๊บแล้วโอ้เนาะฮะไปแต่ฮึ่งโมเมนต์แล้วลอยไปหาประตู้แล้วจ้ะ เนาะโอ้ยเนาะยันเมนอยู่ข้าสุมขาสร้างนี่คุยกันเป็นอะไรนะห่างถึงกล่านเลยแล้วคิดหาคิดหกล้านเนาะประมาณนี้ชาวบชาวบบพฟังบุพิได้อ้าพี่น้องเนาะ ลองมึงดูเพราะว่าอย่างนี้ผู้ใดก็ว่าจี้กล้องฉันเล่าผู้ใดเราให้บัดนั้นบัดชันเนาะเอาสบายดีสาวจ้อยจ้อยยังไดงผู้ตู้ผู้ยูใช่ปะอือโว้ยบักหลามย่านคนดอกเนาะฮู้อ่ะฮู้อย่างนี้นะบางยาวก็โว้ยบัาชันเราย่านคอยบางเวียดก็เราย่านคอยบัดชันบางพูนก็บพูนยูเอาเนืเด้อบัดชันพอตู่ก็บพูนปุ๊บแล้ว โอ้ยเนาะพอดีแล้วนี่ก่อนจองไว้เป็นลูกเคยด้วยเนี่ยฮะอืมเป็นลูกเยอ่าเบามีลูกสาวเดยมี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 ลูกสาวอย่าให้เด้องานนี้เอาลูกสาวมารอแล้วพี่น้องเนาะเอ่อเพราะว่าชวนลายเพื่อนติดพอง่ญ่เพื่อนเนาะอืมพี่น้องเนาะฮะพี่น้องเฮ้ยจังไดกะ ขอกลบทักทายสบายดีเนาะกับผมแม่พี่น้องเอฟซีกันเบิร์สุขุสุคนบอกว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือทางต่างประเทศน้เนาะพี่น้องเนาะกายินดีต้อนรับเข้าสู่ซองของพอน้องมินนี่สแนลคือเก่าอีกแล้วพี่น้องเลยแต่อยู่บ้านอยู่เพื่อนสาวจอยเพื่อนเนาะแต่ยังไง<ห>ชาวจอยที่ตามได้แล้วว่เห็นมินเยอะแมนบ่จอยนั่นแ<อ>มนนะมนแมนอะไแหละว่าเห็นมินเออใครแน่ว่าดีดมารกลิงยูดีดมากลิงยูเห็ดเป็นบ่ tinh tinh ding, ding, ding. hiểu được. Vâng. Ừ. Cháy bà này âu. Oh. Ê, nó. Ê khỏi thả thì phân cái chi hay bọn nó. Hay đâu đây, nó. Ừ. À, nó, à, là à? <cười> à, <cười> mà nó, nó đấy, nó. cho đi đấy đó. À, ngon như nào người. Ê, nó. Bỏ lẹ có bò đẻo นี่ก่อนเจ้านมให้เพฝนก่อนซื้อมาอยู่ f u ล l pack เนาะอ่าพอใหญ่ไวไวเนี่ยพอบะระยนคนอย่าให้เด้อบ่าวมีเนี่ยมาตอดเด้ออ่าโหนเดี๋ยวปบว่าอย่าปวปบว่าเออเออเผอไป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 จะโอ้ยอันดีว้าวเอันเละเนาะสร้างย่านแท้บ่ออม bye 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 sạch ê rồi ô nó hả bay tây hưng mô men nó loài về hai mươi tu bà chắc nó ôi nó yên men vô ôi nó phụ tu yên loài về hai mươi tu đấy mà thật men vô sợ chơi đâu bà vâng vâng bảo nôm bà hải luộc sợ nó còn nó bị nông, nó để luộc chơi hay nó lằng cái đấy sư ma khu gần vô phía nông rồi ว่าทา,างใดนเนาะเพิ่นติดผู้ตู้เพิ่นผู้ตู้เพิ่นไปเอาไม้มาส่นเนาะไปตัดไม้แต่โดนแล้วยังมือหิมาอยู่จะจอยยันลอยไปหาอัไม้ตู้อยู่เด้อจอยวะเราเราไปเรื่อยอยู่ก็ว่าเนาะลูกใคเมียมัมนพี่น้องเลยกับปุตติละน้าวันนี้เนาะโอสทางอ้ายแล้วก็เตรียมสิขึ้นเนื้อพี่น้องเนาะเตรียมสิขึ้นเนื้อต่อ อืดดูเาขาคลองพี่น้องเลยฮะเนาะทางบอตาเองกะหากว่าเนาะมีผู้รักผู้ใญ่อ่าเพื่นนอนเนาะให้ขึ้นไปกะอ่ายินดีเนาะพี่น,อน้องเนาะอ่ายินดีเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเลยถือว่าขึ้นไปรอบนี้กะได้กลับลงมาแล้วเนาะพี่น,อน้องเนาะแต่ว่าอ่าทางบอแซนก็ว่าหน่วยลงมาแล้วพี่น,อน้องเนาะโอ้นี่ ถุงข้าวสารพี่น้องนะเป็นถุงหาโลเออเอาในนี่ก็โอเคอยู่ได้พี่น้องเนาะอ่าถุงหาโลโอเคอยู่แล้วก็รเรือว่าบอนะัลนก็เขาเขาสีเป็นกระสอบแล้วก็ใส่ถุงยางเป็นถุงซองโลถุงหาโลก็ได้คือการน้อนงะพี่น้องเนาะโบเดี๋ยวผู้ใดมาเพิ่มนะเอาไปอ่าอ ก็ได้กินโอ้ป้ายรถไอ้บุญเพิ่นนี่โบชัยเลยเนาะโตหนามเพิ่นวะโตหนามป้ายจะลุดพี่น้องปวดฟูเนาะเพปวนเห็ดผักแต่ยางเพิ่นนแหละพี่น้องเนาะดอกยางวันนี้โอ้กือซากอยู่เพื่อสีอ่าเพื่อดอกมันสีเหียนนี่ก็บวุ้นง่ายพี่น้องเว้ยเจ้าแย้มผลตอบโจทย์ได้ดีเนาะอ่าบอตาตีนหลุดดูพี่น้องเนาะ ดูว่าแหละตัวนี้นี่ไปมันก็สะดวกสบายขึ้นเน่พี่น้องเลยแต่แต่คาเตียนยางโตสูงขึ้นมานี่มันก็โอเคเน่จังน่อยตะกี้นี่โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะถือว่ายากแห้งพี่น้องพี่ต่มเล็กๆน้อยๆค่าเลยพืดป่าแต่เช่นสาบุ่แล้วกับมื้อื่นพี่น้องเนาะสางสิขึ้นมาทางสาบุญแล้วแหละเนาะแล้วสิ ไอาแก่ทางเขาสร้างรถเพิ่นหลักขึ้มาคือเก่านี่ก็โอ้ยเนาะบอดอื่นมีบุรินมร์ินขีดินเนาะโอ้ยอ้าเอ้าเอ้าเอ้ยเอ้ยอ้าถูจ้าอยู่ถูจ้าอยู่เออเออเบื่โอู้ทุกทุเปลี่ยนเอาเว้ยเออยิ้มๆๆยิ้มวานยิ้มวานเออตัวมือได้เลยตัวมือเออเออโมยานนั่นเองก็ใครโดนลูกกับจอยรถ อ๋ออยู่เนาะอ่าเอาอยู่เพื่อนในไลน์นี่ก็ให้เลยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคือลูกเจ้านี่แบบอยู่แําวม่ตู้ไม่อยังเบิดมือที่กับโบไห่บ่โอ้แสดงว่าง่ายเนาะง่ายอ่าเขาจะว่าเพิ่นกินนมอิ่มกับกินข้าวอิ่มโอถ้ากินข้าวกินนมอีมมันหลินได้เบิดมือนะโอไปมีเล็กนี่โลผมมีหมอไท่เสื่อมหมอไท่ยังเสือมเยอะเนาะ ใช้บ่มี่เพาะฉมอเหกแต่กระโปะตัวมันขาดมันยังเปียนเนนะคืออ่ะช้างเพื่อนจีข้นมานอนพี่บอหรือว่าเที่ยวอ่ะบอเอไปรับไปชมเพื่อนปื๊ดเนาะถืว่าไมาจะทำนี่ก็ได้เมืออ่อชงเพื่อนแล้แจะว่าคือไปหาไปชงเพื่อนเลประมาณมีณ่โเพื่นสนะี่โมงเพ่นกับเมื่อและชาบอต้าพาเขาลุงช้างขึ้นไปเฮนนื่นวนันช่วงเหตุเฮื่นสซาต้า สามโมงสามโมงนี่เริ่มละเริ่มจากหวยหนาเมื่อละเอ่เมื่อทำลายก็ปลอดภัยพี่น้องเนาะรดลถลาเที่ยวลายอะไรก็ยากพี่น้องเลยยันว่าแบบเพิ่นขึ้นมาเลยอนอนอนพี่ปุกกุตูกนอนพี่เลยแล้วนะอืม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 มันมันไกลเนาะมันไกลกนนะพี่น้องเนาะใช่ มียส่งอย่างเด้มาเลยเบิ้งพี่น้องเนาะเนาะเมื่อกี้นีทางแม่น้องมินนี่เพื่อนช่างซื้อแนวกินพี่น้องโอ้ยวะซื่อเน่ากินมากเลเด้อเพื่อนมาแรงได้ยังจะกินชาวโพดได้เขียดโอ้หักแล้วเนาะอยังก็เขียดเขียดนี่เบิ้งประชาบ้านน้องเลยเอิ้นเอิ้นอย่างว่ากรวดเนาะเออกรวดอ่ากบนะอโจบ่เออกบนะจุบเนาะเออเขียดอ่ะกรวด เออเออไอ้หน <c ười> ่อยเอฟได้หน่อยไฮได้โอ้อขามข้อเดียวาอ่ะเบาเพือนเนาะเอือนกับน้องมินนี่แหละป้อมคลรพบเยู่อืมนั่นก็หัวยองตองอยู่เนาะอืมอืมคือเบาและพี่น้องอ่ามันไก่อ่าแต่ว่าคือเราได้เห็ดเต็มที่นี่โบโดนโหนทางรถเป็นเห็ดนักเขาเดียวได้ไวายทางรถเป็นเห็ดเดียดอ่ะคือเบาเลยเนาะอันนี้ก็ สาม tung, มุงยี่เท่าสี่มุงเลยพี่น้องเนาะย่านบททันตลาดแรงความยีคำอลไรนะจังไงก็คือจะได้กลับก่อนเด้อสับปูลเด้อเนาะโด้อดยเอ้อสบายดีเนาะไปพี่น้องเลยย่านคำเนาะหน้อยบทบททันสิบททันได้จะอยู่ในกินใช่แล้วเนาะถ้าอย่างไรมเบียรลงคลิปได้แต่ว่าเนาะนั่งเผาแลยโดนเยอะ โดยเนาะสวัสดีพ่เ็ดอแล้วแลวแล้วเนาะอ่าแมน้องมินนี่เพิ่นอ่าแซดมาเมื่อกี้นี่เนาะอ่าซื้อน่ากินมะเน่าซั่นโอ้ยเนาะใจเจ้าได้เบิ่งเด้อบ่น้องเอ็ดนี่โอ้ยเพิรนมาอนี่เสาเียบด้เนาะนะล่าสุดนี่ทางบ่แสนเพิรอาลงยู่้เดินทางมาบอเห็นอ้ยๆอยู่ Oh, <coughs> men mẹ lý đây Tiền sang vườn mắc cốp mà nhắng mày rồi oh, no, nó thì oh, nó nó Thứ ba modern sông mua đớt rồi chân Lèo, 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 lèo,

màm trở... mà mà à ăn... ăn... à. mà, chắc lao nó, như là khu cà rán, nhà b้าน, bận nong nhá, bận nong xe, bận xe, bận nong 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 xe, bận xe, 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 ยังไกลอีเลยยังไกลอินมาสิดงแล้วอ๋อแต่ว่ามันอยู่เส้นทางไงนี่เนาะไปเรื่อยอ่นอืมบ้านเซ่บนดงตั้ง่ไกลแล้วบ้านนาะนดงน่ยถือ่กล้เนาะเลยวันนี้ือากบไม่ไก่อนเนาะอ๋อบไม่เบิ่งเนาะเบิ่งก่อนว่ามาค่าเท่าไหร่โอ้คาอือ่างด้ยกันเป็นอะไรเยาทหล่างนะ แล้วแบนเร่บดีกว่าใดยังก่นหาล้ามาคุยกัดน่นเดินเป็นตัวได้ค่าสร้าง่าซุมสร้างนี่กุยกันเป็นตัวใดแลหา่หัลานรกหามกลาเนาะประมาณนี้ชาบชาบังบพิรด้พี่น้องเนาะอประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะฮะป่ะรพี่น้องเลยเนาะพี่จได้กับก่อนเนาะนี่กัเบิรงคลิปอ่าตังบ่อเสียเพื่อนถาม อาค่าสร้าง,างเนาะสร้างบ้านต้องเอสเป็นสันประมาณสิบห้าสิบหกล้านนี่แหละเป็สนสันเนาะอ่าแล้วเตรียมขึ้นอยู่เลยอ่าอา่จังได้ก็คือ้นได้ขอตัวกลับก่อนเด้อพี่น้องเด้อก็เอาไปพบไปพฟอกับทางช่องพ่อน้องมินนี่ในคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะจังได้ก็เขามาเบิ่งมาชมเนาะสวยก็ไล่ก็แซ่เป็นกำลังแห้งใจให้ในเด้อพี่น้องเด้อ ผมมีกำลังใจคลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะถ้าคลิปนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งกำลังรวยรวยเบิดสุขสุขคนก็ขอก้าวขำว่า,าสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย